ผมรักคุณคนเดียวนะ
หุบปากได้แล้ว ฉันเข้าวัดทำบุญบ่อย เขาบอกกันว่าปล่อยปลาไหลแล้วชีวิตจะไหลลื่นและดีขึ้นมากๆเลย
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
สนใจปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลาไหลปล่อยหอยขมไหมจ้าสะเดาะเคราะห์ความรักดวงชะตานะคะ อ้าวหนูสนใจปล่อยปลาไหลไหมลูก
เออ ป้าขายยังไงคะ
หนูเกิดวันอะไรลูก
เออเกิดวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสป้าแนะนำให้ปล่อยปลาไหลสิบเก้าตัวนะลูกรับรองว่าหน้าที่การงานหนูเนี่ยราบรื่นแน่นอน แล้วหนูละลูกเกิดวันอะไร
หนูเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ส่วนมากลูกค้าป้าเนี่ยเขาจะปล่อยหกตัวนะลูกถ้างั้นป้าจัดให้หกตัวเลยนะ อันนี้ลูกของหนูนี่วันพฤหัสนะคะ อันนี้ตามกำลังวันอาทิตย์เลยลูก แล้วถ้าเกิดพวกหนูไปถึงท่าน้ำนะลูกป้าจะมีบทสวดให้หนูตั้งนะโมสามจบแล้วก็ตามนี้แล้วก็ปล่อยลงคลองได้เลยนะจ๊ะ ไปแบ่งกันนะลูก
ค่ะป้า
อ่ะนี่ของหนูหน่อย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะแก ฮัลโหล มาถึงแล้วเหรอ เออเขาอยู่ตรงหน้าร้านปลา มาตรงนี้เลย
หันหลังมาสิ
มาแล้วก็ไม่บอก
เอา ก็ไม่ให้รู้ไง
อ๋อ นี่ ฟิล์มเพื่อนเขาเอง อ๋อ ฟิล์มนี่พอดแฟนเราเอง
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ แฟนของอัน
เออ แกเราไปปล่อยปลากันเลยดีไหมเราจะได้แยกย้ายกันอะพอดีฉันมีนัดกับพอดไปกินข้าวกันอะส่วนแกก็มีธุระไม่ใช่หรอ
เออ ใช่ เออ ฉันว่าจะถามแกอยู่เลยอ่ะว่าแกผ่านแถวลาดพร้าวปะพอดีจะขอติดรถไปลงแถวนั้นหน่อยอ่ะ
อืม ผ่านพอดีเลย เดี๋ยวไว้ไปส่งก็ได้
แต่
เอานะคุณ อ้อมนิดหน่อยเอง ไปส่งเพื่อนคุณไง
อืมก็ได้ ไป เฮ้ยตัวเอง จอดตรงนี้ก่อนได้ไหมอะลืมอะว่าต้องไปกดเงินให้บริษัท
ไอ้แวะมันก็แวะได้ แต่ว่า ฟิล์มรีบไหมอ่ะ
ไม่รีบ ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้รีบขนาดนั้น
ถ้าไม่รีบ งั้นก็คงดีเลยเนาะ
เออแกฉันขอโทษนะแกเดี๋ยวฉันรีบมา
อืม
ไม่เป็นไรไปเถอะ
อืมว่าแต่ ฟิล์มกับอันนี่เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังครับ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ
อืม
อืม แล้วเพื่อนฉันเป็นไงบ้างอะ
อืมก็น่ารักดีนะ เรียบร้อยด้วย อืมแล้วคุณล่ะมีแฟนหรือยัง
มีแล้วอ่ะ
อืม เขามัดใจคุณได้หรือเปล่า
ทำไม ถามอย่างนั้นน่ะ
เปล่าก็อยากรู้เฉยๆไงว่าเขามัดใจคุณได้ยังไง
ก็ ดีนะแบบ ก็ดูแล take care ดีไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
ผม หมายถึง เขาเด็ดพอที่จะ มัดใจคุณได้หรือเปล่า
ธรรมดาแหละพอรับได้
อืม อย่างนี้นี่เอง เออว่าแต่ อันเขาก็ผมเป็นคนแรกหรือเปล่า
น่าจะใช่นะเพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นคบกับใครอ่ะ
คือเอาตรงๆ ผมก็เหนื่อยอ่ะ ผมเป็นคนนำเขาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะกิจกรรมทั่วไป หรือว่าจะกิจกรรมส่วนตัว
คุณพูดกับฉันเรื่องเนี้ย มันดีแล้วเหรอ
ถ้าคุณไม่พูด ผมไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะ คือเอาจริงๆผมเคยทำงานธนาคารมา ช่วงเวลานี้ก็ คนน่าจะเข้าเยอะเป็นพิเศษเลย
ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันช่วยแบ่งเบาภาระคุณไหมล่ะ
โอ้ย ทำไมวันนี้คนมันเยอะจังเลยเนี่ย อ้าว อ้าวแล้วนี่ไปทำอะไรกันข้างหลังอ่ะ
อ๋อ อ๋อพอดีว่าฟิล์มทำตรงหูตกใช่ไหม
อืมใช่
แต่เอ๊ะเดี๋ยว แกเจาะหูตั้งแต่เมื่อไหร่อะฟิล์ม
อ๋อก็แบบหนีบไงแกแล้วแล้วมันก็หลุดง่ายอ่ะ
อ๋อใช่ พอดีว่าเห็นว่าแฟนฟิล์มซื้อให้ด้วยใช่ไหม ถ้าหาไม่เจอนี่คงโดนโกรธตายแน่เลยใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อ เออไม่เป็นไรนะแกยังไงแกก็เจอแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
เออพอสเขาขอบคุณตัวเองมากเลยนะที่ช่วยฟิล์มหา
อืม เพื่อนเธอก็ ช่วยเขาไว้เยอะเหมือนกันนั่นแหละ
เออเดี๋ยวฉันลงตรงนี้ก็ได้นะ พวกแกสองคนมีนัดทานข้าวกันอีกใช่ปะ ไปเลยเดี๋ยวฉันลงตรงนี้แหละ
อ๋อโอเค
ขอบคุณนะที่ ช่วยฉันน่ะ อืมถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อฉันมาได้ตลอดเลยนะ
อืม
ฉันไปก่อนนะแก เจอกัน
จะขับไหมรถเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ อ๋อ
แก ช่วงนี้แฟนฉันไม่ค่อยมีเวลาให้เลยอะเดี๋ยวก็ออกไปธุระนู่นนี่ตลอดเลย
ช่วงหมดโปรอ่ะก็เงี้ยแหละไม่ค่อยจะตามใจสักเท่าไหร่อ่ะ
อืมฉันไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้เลย แต่จะให้ฉันเลิกกับเขาก็ทำไม่ได้อะฉันยังรักเขาอยู่อะ อีกอย่างนะเขาก็เป็นคนดีมากด้วย อืมฉันไม่อยากเสียเขาไปอะ
ก็เหมือนที่ คำพระท่านว่าแกที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
อืมเข้าคำพาอีกแล้ว
เอ้า เอางี้ไหมล่ะถ้าแกไม่สบายใจเนี่ยเดี๋ยวฉันพาแกไปปล่อยปลาไหลอีกไหม
อืมเอาดิ อืม หวานกำลังดีเลยอะ
น้ำอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ แกลองชิมดูดิ
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าเสริมดวงเสริมบารมีไหมจ๊ะปลาไหลก็มีนะคะสนใจไหมคะ ปล่อยนกปล่อยปลาเอ้า ไม่หนูคนนี้นี่วันนี้จะปล่อยอะไรดีลูก
เอาปลาไหลค่ะป้า
แล้ววันนี้รับกี่ตัวดีลูก
เอาหมดเลยค่ะป้า
หนูจะไปสะเดาะเคราะห์เหรอ
ใช่ค่ะช่วงนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัด หนูเอาหมดนี่แหละค่ะ
จ้าจ้าหนู
ป้าเร็วๆหน่อยสิ
อ๋อจ้าจ้า นี่ลูก
เท่าไหร่คะป้า
สี่ร้อยแปดสิบจ้า
เดี๋ยวโอนจ่ายนะคะ
จ้าจ้าหนู แปลกเว้ยทำไมหน้าดำคล้ำเครียดนะวันนี้
เอ้า มาแล้วเหรอ
ขอโทษนะที่ทำให้รอนานอ่ะ
โอ้พูดแบบนั้นได้ไง สำหรับเธออะ รอได้ตลอดชีวิตแหละ
รอได้ตลอดชีวิตเลยเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้น แกล้งให้รอตลอดชีวิตเลยได้ปะ
แค่รอแค่เนี้ย จะทนไม่ไหวแล้ว งั้น คุณช่วย แบ่งเบาเรื่อง กิจกรรมส่วนตัวของผมได้ไหม
นี่ทำอะไรกันอ่ะ
พี่ทอมใจเย็นๆนะ มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ แล้วแล้วพี่ทอมมาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงอะเหรอ
เธอคือมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไม่ใช่เหรอ แล้วสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคืออะไร
นี่นัดกันมาทำชั่วๆกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือว่าเพื่อนคุณ เขาอยากจะขอบคุณผมเรื่อง ที่ช่วยหาต่างหูให้วันนั้น ก็เลยนัดกันมาเปิดเครื่องดื่มกินกันเฉยๆ
เปิดเครื่องดื่มเหรอแล้วเปิดกันทำไม ต้องถอดเสื้อผ้ากันบนเตียงแบบนี้ด้วยเหรอฮะ
นี่ใจเย็นก่อน ทุกคนย่อมมีเหตุผลของตัวเอง ไหนบอกมาสิถอดเสื้อทำไม
ก็เพื่อนคุณนั่นแหละเขามายั่วผม เขาบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนอยากได้คนปลอบใจ ผมมึนผมก็เลย พลาดไป
เฮ้ย นี่แกจะมาโยนให้ฉันได้ไงวะ พี่ทอมใจเย็นๆนะ คือมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ก็มันมีอยู่วันหนึ่งใช่ปะ ฉันไปทำบุญกับไอ้อันอ่ะ แล้วไอ้คนเนี้ยมันก็มารับอัน แล้วพอฉันก็ขอติดรถกลับไปด้วยใช่ปะ พออันอ่ะลงไปทำธุระ แล้วมันอ่ะ ก็มายั่วฉัน ทำให้ฉันอ่ะมีอารมณ์ไปชั่ววูบหน่อยอ่ะ
อ๋อ นี่สนุกกันตั้งแต่วันแรกแล้วเหรอ สารภาพมาหมดแล้วเหรอ แหม ทำเป็นเคร่งครัดศีลธรรม แต่จิตใจก็สกปรกเหมือนกันนั่นแหละ ทิ้งผัวตัวเอง มานอนกับผัวชาวบ้าน หญิงร้าย ชายก็เลว
อัน อัน ฉันขอโทษอ่ะ คือทุกอย่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะ แกต้องเชื่อฉันนะเว้ย พี่ทอม พี่ทอมต้องเชื่อหนูนะ หนูขอโทษอ่ะ คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ นะพี่ทอม
เพื่อนเธอ อาจจะเชื่อและให้อภัยเธอบ้าง แต่สำหรับพี่มันไม่ได้เว้ย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ เราขาดกัน
พี่ทอม พี่ทอม
คือ คือคือคุณอย่าไปเชื่อเขานะคือผมอธิบายได้จริงๆอ่ะคือ เพื่อนคุณมันยั่วผมจริงๆอ่ะผมทำไปเพราะว่า อืมพอฤทธิ์แอลกอฮอล์จริงๆอ่ะผมผมรักคุณคนเดียวนะ
หุบปากได้แล้ว ที่ฉันมาที่นี่ได้น่ะก็เพราะฉันเห็นข้อความจากทางผู้หญิงคนเมื่อกี้ เลิกตอแหลทำเป็นไม่รู้ได้แล้ว
โถโถคุณผมสำนึกผิดแล้วจริงๆคุณคุณให้อภัยกันได้ไหมอ่ะผม ผมรักคุณคนเดียวนะผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
หรอคะ นี่คิดจะเป็นพ่อปลาไหลเนี่ยก็ไหลให้มันลื่นๆหน่อย ฉันเข้าวัดทำบุญบ่อยเขาบอกกันว่าปล่อยปลาไหลแล้วชีวิตจะไหลลื่นและดีขึ้นมากๆเลย
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ปลาไหลไงคะ พ่อปลาไหลอย่างคุณเนี่ยฉันปล่อยไปชีวิตก็คงดีขึ้นมากๆเลย นอนจมกองปลาไหลไว้นะ
คุณ
<laughs> ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวคุณมาช่วยก่อน